6 เหตุผลที่คิเลียน เอ็มบัปเป้ควรย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล คิเลียน เอ็มบัปเป้มีศักยภาพที่จะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลหลังจากที่สร้างความประทับใจกับสโมสรโมนาโก ปารีสแซงต์แชร์แมง และทีมชาติฝรั่งเศส และการย้ายไปลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้จะช่วยทำให้เขาเป็นตัวตนของเขาชัดเจนขึ้นและมีความสำเร็จมากขึ้น คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับสามารถลดช่องว่างระหว่างเขากับลีโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดในอันดับของบัลลงดอร์ลงได้ โดยการย้ายไปร่วมทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลและเมื่อตลาดนักเตะเปิดขึ้นมาอีกครั้งทางนี้แนวรุกวัย 21 ปีประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ย้ายออกจากโมนาโกในปี 2017 ซึ่งซัดไปถึง 90 ประตูจาก 120 เกมในระดับสโมสร และคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ 2 สมัยติดต่อกัน แม้ว่าเอ็มบัปเป้และเพื่อนร่วมทีมของเขามีแนวโน้มที่จะคว้าแชมป์อีกสมัยเมื่อฟุตบอลกลับมาแข่งขันกันอีกรอบแต่สปอตไลท์ในทีมไม่ได้พุ่งมาที่เขาเพียงแค่คนเดียวเพราะต้องแชร์ความสนใจภายในทีมอย่างเช่นเนย์ม่าร์ มาโร อินคาดี เอนิสัน คาวานี่เป็นต้น นอกจากข่าวที่ออกมาณตอนนี้ดอนเรดกำลังตั้งเป้าหมายตามไล่ล่าตัวซาดิโอ มาเน่มาร่วมทีมทำให้การได้ตัวดาวรุ่งจากเปแอสเชรายนี้มาร่วมทีมแอนฟิลด์จึงมีความน่าสนใจมากๆและนี่คือเหตุผล 6 ประการที่ไม่ทำไมเอ็มบัปเป้จึงควรย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล เหตุผลที่ 1 เป็นที่ต้องการในฐานะตัวแทนของซาดิโอ มาเน่ หากมาเน่ย้ายไปสเปนเพื่อหาความท้าทายใหม่แน่นอนนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปจะต้องการตัวแทนโดยตรงมาร่วมทีมโดยแนวรุกวัย 28 ปีซัดไปถึง 46 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกตลอด 2 ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมาทำให้ชื่อของเขากลายเป็นหนึ่งในแนวรุกที่อันตรายที่สุดของทัพหงส์แดง อดีตกังเซาแธมป์ตันยังมีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเป็นถ้วยที่เอ็มบัปเป้ยังไม่เคยสัมผัสมัน โดยดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสจะยังเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลแม้มาเน่จะอยู่แต่โมฮาเหม็ดซาลาห์ย้ายออกไปเพราะพวกเขายังไม่มีตัวแทนโดยตรงที่พร้อมก้าวขึ้นมาภายในทีมนั่นเอง เหตุผลที่ 2 เพื่อก้าวออกไปจากเงาของเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้กล่าวไว้ในงานประกาศผลรางวัลของลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับผม ผมมาถึงจุดเปลี่ยนในอาชีพของผม ผมได้ค้นพบสิ่งต่างๆมากมายที่นี่และผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมหวังว่าจะได้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเป็นความยินดีอย่างยิ่งหรือบางทีก็เป็นที่อื่นกับโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งบ่งบอกเป็นในๆว่าเขากำลังหมดความอดทนในการเป็นแบ็กอัพของเนย์ม่าร์ ซึ่งสโมสรได้ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลเมื่อปี 2017 เหตุผลที่ 3 โอกาสที่พิสูจน์ว่าเขาสามารถทำได้ในลีกที่แตกต่างกัน เอ็มบัปเป้ไม่มีอะไรเหลือที่จะต้องพิสูจน์แล้วในฝรั่งเศสหลังจากเขาคว้าแชมป์ลีกมาถึง2สมัยติดและฟุตบอลถ้วยภายในประเทศอีก2ถ้วยในฤดูกาลแรกกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง คำวิจารณ์อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเมสซี่ที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์6สมัยคือเขาคว้าแชมป์ได้แค่ลีกเดียวจาก5ลีกหลักของยุโรปส่วนคริสเตียโนโรนัลโดคว้าแชมป์มาได้3ลีก หลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุส โดยอดีตกองหน้าของโมนาโกสามารถสิ้นสุดการรอคอยแบบนั้นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการค้าแข้งซึ่งอาจจะช่วยให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ เหตุผลที่ 4 สามารถกลายเป็นตำนานของเดอะค็อปได้อย่างง่ายดาย เจอร์เก้นคล็อปเคยเตือนฟิลิเป้คูตินโญ่ก่อนที่เขาจะย้ายไปสู่บาร์เซโลนาแฟนๆลิเวอร์พูลแสดงความรักอย่างล้นหลามต่อผู้เล่นหากพวกเขาแสดงความจงรักภักดีต่อสโมสร คูตินโญ่เลือกจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแต่หลังจากนั้นก็ถูกส่งไปยืมตัวไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกและคำพูดของผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีเจอร์เก้นคล็อปก็สามารถใช้เป็นสารส่งถึงเอ็มบัปเป้ได้ เขากล่าวว่าจงอยู่ที่นี่และพวกเขาจะสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนาย ไปที่อื่นบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริด นายจะเป็นแค่ผู้เล่นอีกคนที่นี่นายสามารถเป็นอะไรได้มากกว่านั้น เหตุผลที่ 5 สามารถดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป ความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปในการงัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดของผู้เล่นออกมาของเขานั้นนะครับได้รับการยืนยันจากการที่สามารถพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง2สมัยติดต่อกันเลยนะครับและการนำโด่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหนืออันดับ2ถึง25แต้มตลอดไปจนถึงความสามารถในเกมรุกของนักเตะอย่างเวอร์จิล ฟานไดส์แอนดี้ โรเบิร์ตสันและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรับที่ดีที่สุดในโลกส่วนทางด้านดิว็อก โอริกี้ ซาร่า จอร์แดน เฮนเดอร์สันก็ได้ค้นพบระดับความสามารถใหม่ๆภายใต้การทำทีมของกุนซือเยอรมันถ้าหากเอ็มบัปเป้ทำได้ดีขึ้นในระดับเดียวกันเขาก็จะเดินทางสู่การคว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยแรกของเขา เหตุผลที่ 6 มีโอกาสมากที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังจากการคว้าแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในฝรั่งเศสและฟุตบอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสในปี 2018 ที่รัสเซียก็เหลือเพียงแค่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยังว่างอยู่ในตู้โชว์ของเอ็มบัปเป้ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะตกรอบรายการนี้ไปแล้วในปีนี้แต่การคว้าแชมป์ครอบครองถึง 6 สมัยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นและชัดเจนว่าพวกเขาเป็นผู้นำทางด้านเชี่ยวชาญในทวีปนี้ แต่ในทางกลับกันเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่เคยผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามหลังคัมแบ็กกลับมาเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ทำให้เอ็มบัปเป้มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมหลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในเวทีที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปได้เหมือนกัน นี่คือ 6 เหตุผลนะครับที่คีเลียน เอ็มบัปเป้จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงค่าตัวอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการ คิดเหตุผลนี้ขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ การย้ายทีมของเอ็มบัปเป้แต่อย่างใดนะครับในที่สุดแล้วเอ็มบัปเป้จะย้ายไปอยู่ที่ใดหรือว่าจะอยู่เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปก็ คำตอบก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วนะครับส่วนค่าตัวแน่นอนนะฮะมันต้องเป็นสถิติโลกแต่แอดมินก็นำเสนอเพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้กับ 6 เหตุผลนี้นะฮะ